สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาเลาะนะคะ วันนี้คุณยายขาเลาะ เอาน้องบอนสีเบบีของคุณยายที่ผ่าหัวทำจำนวน วันนี้คุณยายเอาออกเขามาเปลี่ยนน้ำ แล้วคุณยายจะลองเอา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่คุณยายทำเอง เอามาลดให้น้องบอนสีเบบีเผื่อเขาจะโตไวเป็นอาหาร เสริมให้น้องเขาจะได้มีอาหารบำรุง ให้รากเขาหาอาหารมีสารอาหารที่จะเอาไปหล่อเลี้ยงใบลำต้นเขาให้น้องเขาโตไวๆ คุณยายลองมาทำดู เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่คุณยายทำเองไว้รดต้นไม้ รดผักรดอะไรลองคุณยายลองเอามาผสมน้ำรดให้น้องบอนสีดู ว่าน้องบอนสีเขาได้กินสารอาหารไป น้องบอนสีเขาจะโตไวหรือพัฒนาการ ต้นโตใบใหญ่ ใบงาม แข็งแรง คุณยายลองมาทำดู ให้อาหารน้องบอนสีด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่คุณยายทำเอง เผื่อน้องเขาจะได้สารอาหาร น้องเขาจะได้โตไวๆ จะได้มีแบ่งปันท่านผู้ชมที่อยากเลี้ยงบอนสี แล้วคุณยายเอาออกมาเปลี่ยนน้ำให้น้องเขาด้วย ตอนนี้น้องเขาน้ำสกปรกแล้ว นี่ ให้ต้นละนิด เดี๋ยวให้เยอะ เดี๋ยวเขาจะเค็ม นี่นะบอนสีของคุณยายที่ออกมาจากกระป๋องออกมาจากกระโจมที่ยายอบไว้นี่ เทพอักษราค่อยโตแล้ว นี่ไงคะเทพสายลุงที่คลิปก่อนคุณยายถ่ายให้ดูว่าเขาขึ้นมาอาทิตย์ละใบ นี่ก็ครบอาทิตย์แล้ว เขาก็แทงหลอดขึ้นมาอีกหนึ่งหลอดแล้วเนี่ย ป้ายมาเลย ป้ายด่างมาเลย นี่ แทงหลอดมา3ใบแล้ว ที่คุณยายบอกอาทิตย์ก่อน2อาทิตย์เขาก็แทงมา2ใบ อันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็แทงมาอีกใบหนึ่งเป็น3ใบ นี่เทพอัศรา แล้วนี่ริมขอบฟ้าของคุณยาย ยังไม่ป้ายเลย นี่เขาเริ่มโตแล้วเห็นไหม อาทิตย์ก่อนเขายังเล็กอยู่เลยเนี่ย ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้ว ต้นสูงแล้ว อันนี้องค์หญิงทอฝันที่คุณยายบอกผ่าหัวได้3ชิ้น นี่มงกุฎจักรพรรดิ แล้วก็ มี นี่น่าจะเป็น นางรากสดเนี่ยใบยาวนางรากสด นี่ เท้าลำไพชมพูทวีป รัตนสิน นี่เท้าลำไพ แล้วก็นางรากสด นี่เบบีของคุณยายที่คุณยายเอาออกมาจากกระป๋อง ล้างกระป๋องด้วยจะเปลี่ยนน้ำใหม่ให้เขา แล้วก็คุณยายลองเอามาเอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่คุณยายทำเอง มาผสมกับน้ำลดให้น้องเขา น้องเขาจะได้มีสารอาหาร จะได้ โตไวๆมีปุ๋ย และนี่ต้นที่คุณยายเอฟมาเมื่อวานคุณยายเอาใส่ เปลี่ยนกระถางให้เขา up size เป็นกระถางใหญ่แล้ว เนี่ย นี่มีตัวนี้มี มาใหม่ ตัวนี้หาดเจ้าหลาว ตัวนี้คือฉัตรทินกร ตัวนี้ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน คุณยายพ่อมเอฟมาแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้น้องเขา แล้วมีตัวในกระป๋องนี่ที่คุณยาย พ่อมาออกจากกล่องมาแยกใส่ กระถางให้เขาเนี่ย ใบยังเล็กอยู่เลย เนี่ยที่คุณยายเอฟมาเมื่อวาน คุณยายเปลี่ยน กระถางให้เขาแล้วให้เขาโต นี่นะคะ เบบีของคุณยายที่คุณยายผ่าหัวนะคะ คุณยายพยายาม ดูแลเขา อย่างดีๆ ให้อาหารเขาเพื่อเขาให้เขาโตไวๆ คุณยายจะได้มีบอนสี หลายๆ สายพันธุ์มาแบ่งปันท่านผู้ชมที่อยากลองเลี้ยงบอนสีดูนะคะ รอติดตาม ช่องคุณยายขาเลาะนะคะ แล้วคุณยายมาแบ่งปันวันไหนแล้วคุณยายจะ ลงคลิปบอกนะ เดี๋ยวให้มีคนติดตามช่องคุณยายสัก100 คนก่อน <laughs> จะได้มีคนช่วยเอฟของคุณยาย คนไหนที่รักบอนสีอยากเลี้ยงบอนสี <laughs> รอช่วยเอฟของคุณยายนะคะ คุณยาย อุตส่าห์แบบ ลองหัดผ่าหัวบอนสีดู ลองแบบเลี้ยงเบบีเขาดู จะลองผสมพันธุ์ ดอกเขาถ้าเขามีดอกจะได้ดูที่ว่าคุณยายจะสามารถผสมเกสรเขาให้ได้บอนสีสายพันธุ์ใหม่ที่หน้าตาแปลกๆสีสันสวยๆมาให้ท่านผู้ชมชมหรือเปล่านะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปกับต้นเบบีของคุณยายนะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายขาเลาะนะด้วยนะคะ แล้วน้องโตเมื่อไหร่คุณยายจะมาแบ่งปันนะคะ ช่วยเอฟของคุณยายด้วยนะคะ <laughs> คุณยายจะได้ค่า กระถางกับค่า ใบก้ามปู <laughs> จะได้มีค่าขนมให้หลานนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ชมจนจบคลิปค่ะ